เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักท่านวันนี้คุณอยู่ผมในเกม Gundam Breaker Mobile อีกแล้วนะครับผม หรือชื่อนี้คือ Gundam Battle Gunpla Warfare เอง แน่นอนผมนะว่ามาวันนี้ก็ต้องมีตู้กาชาตู้ใหม่เข้ามาผมนะ พร้อมกับกิจกรรมอื่นใหม่เอง โอเค ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปชมกันดีกว่า ไป โอเคผมนะก่อนที่เราจะไปเรื่องของตุ๊กชาเนี่ยเราต้องแวะเรื่องของ Secret Mission ในช่วงนี้ก่อน ซึ่งช่วงนี้ผมนะก็เป็นการมาของ The v f i t ผมนะ Transporter ผม ก็น่าจะเป็นอะไรการขนย้ายอะไรสักอย่างผมนะ ซึ่งแน่นอนผมนะว่า stage ในการเคลียร์ในครั้งนี้ก็คือการเล่นแบบระดับผมนะ ก็จะมี normal hard very hard super hard แล้วก็ EX super hard นั่นเองผม แล้วก็หากเราเคลียร์ระดับ normal ประมาณ 5 ครั้งเนี่ย เราจะได้รับชิ้นส่วนของ Hexa ผมนะประมาณ 5 ชิ้น แต่เป็นระดับ 3 ดาวนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญนะผมนะ ในอีเวนต์นี้ผมบอกเลยครับว่าตัวของ Hexa เนี่ยป้องกันอย่างดีเลยนะ คนจะมีสายแบบ low rank sniper ยิงทะลุหน่อยฮะมันน่าจะโอเคผม โอเคสำหรับโบนัสในครั้งนี้ผมนะ หากเรามีชิ้นส่วนของ New Gundam ผม คือหลายคนนี่ก็สงสัยกันนะ New Gundam เนี่ยมันตัวเก่าไม่ใช่เหรอเอาจริงๆนะครับผมนะ ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมลุกขึ้นเลยนะ ผมขึ้นเลยอ่ะแบบว่า โอ้โห อันที่เรามีคือเวอร์คาไง แต่อันนี้มันเป็นแบบธรรมดาผมนะเขายอมมาขายผมปะประมาณนั้น ก็ในส่วนนี้ผมนะมันจะบวกโบนัสชิ้นละประมาณ 700%เองผมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเองผม แล้วก็อีก 2 ตัวผมนะก็เป็นตัวของ Hexa แล้วก็เอท3ผม normal นะมันจะบวกชิ้นละ 20%เองผมก็ถือว่าไม่ธรรมดา แล้วก็สูงสุดของอีเวนต์นี้เนี่ยก็คือทำได้ประมาณ 1,500% นั่นเอง อ่ะเราดูที่ Exchange หรือคือร้านค้าที่เรียกแต้มของเว้นกันดีกว่าผมนะ ซึ่งหน้าแรกเนี่ยในส่วนของ part ผม มันจะมีชิ้นส่วนของ Victory Gundam Hexa ผมนะประมาณ5ชิ้นนะผม แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นระดับ 3 ดาวแล้วก็ระดับ 5 ดาวนะผมนะ ซึ่งผมก็เผลอซื้อไปแล้วไง แล้วก็หน้าถัดมาผมนะก็เป็นเรื่องของเกียร์ผมก็เป็นส่วน part ในผมนะ ก็จะมีส่วนอกเช่นเดิมผม ถัดมาผมนะก็เป็นในส่วนของไอเทมผมนะ ก็จะมีแผ่น awake ต่างๆ แล้วก็รวมถึงแผ่นอัปเกรดผม และแน่นอนผมนะว่าครั้งนี้ก็จะมีแผ่นในการ turn up เข้าไปเป็นระดับ เรียกว่าอะไรระดับ 6 ดาวผมนะประมาณนั้นผมนะ ก็จะมีหลายอย่างเลยผมถ้าสนใจอันไหนหรือเล็งอันไหนไว้ ก็อย่าลืมมาดูกันแล้วกันนะผมนะ <laughs> ไม่รู้รอบนี้จะมี Cross Combat มาหรือเปล่านะ ผมก็เล็ง Cross Combat อยู่ไง อ่ะก็ไม่มีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายผมนะก็จะมีเรื่องของ skip trigger แล้วก็ standard capsule ผมนะตัวกระชานเองผม แล้วก็จะมี base อันใหม่ด้วยนะของNew Guard ผมนะน่าสนใจอยู่ โอเคผมนะหลังจากที่เราเลอะเทอะเรื่องของกิจกรรมมานานเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ที่ตู้แคปซูลหรือตู้กาชาสักทีผมซึ่งผมบอกเลยนะตู้กันดั้ม Battle Festival เนี่ยโอ้โหผมได้เหวอเลยนะ <laughs> เหวอเลยว่าโอ้ New Gundam เนี่ยมันมาแล้วไม่ใช่เหรอก็ตกใจเหมือนกันผมนะพอกลับไปดูโอ้ของเรามันเวอร์คาไงแต่นี่มันเป็นแบบเวอร์ธรรมดามาผมนะก็เขาเอามาให้เราเปิดจับจองนั่นเองผมนะแล้วก็จะมีเรื่องของนักบินเข้ามาใหม่2คนผมนะก็มีอากิฮิโร่แล้วก็ ไอล่าหรือเปล่านะผมก็จำชื่อไม่ได้ผมนะช่างมันเถอะโอเคนอกนั้นก็ยังเป็นเรื่องของเดิมๆนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาส่อง skill ของ New Gundam กันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างผมจัดไป สำหรับ rate drop ผมนะที่เขาให้มาก็คือ 0.556% ผมนะในระดับ 5 ดาวเองก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ตัวของ New Gundam เนี่ยเขาให้อาวุธมาเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือมันคล้ายๆกันเลยแหละแล้วก็เพียงแต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาจะมี skill มาแค่2 skill ผมนะที่ติดอยู่กับแขนแล้วก็ติดอยู่กับ backpack นั่นเอง สำหรับ skill ที่ติดอยู่กับแขนผมนะก็เป็น Beam Saber combo ผมนะก็เป็นการไล่ลำ Beam Saber เองผมพลังทำลายเนี่ยอยู่ที่ระดับ B บวกนะจ๊ะ skill ต่อมาผมนะก็เป็น skill ที่ติดอยู่กับ backpack ผมนะอันนี้เป็น skill เข้าฉากผมนะเป็นท่าไม้ตายแน่นอน 100% ผมนะเป็น Fin Funnel combo ผมก็หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะบวกพลัง attack เรื่องของการโจมตี beam นะผมนะให้กับเพื่อนในประมาณ 30% ผมแล้วก็บวก defense shot ให้อีกประมาณ 15% นะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็พลังทำลายของท่านี้ผมนะอยู่ที่ระดับ C นั่นเองผมนะก็ประมาณนี้เลย โอเคไหนแล้วก็มาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวลองมาเสี่ยงดวงสักหน่อยนะครับนะว่ามันจะออกหรือเปล่านะ คือเอาจริงๆนะถ้าได้ backpack มานี่ก็คือคุ้มเลยคุ้มกว่าอันที่เราได้เวอร์คายอีกนะผมว่า backpack เนี่ยคุ้มกว่า แต่ถ้าเอากันจริงๆนะผมว่าเกมนี้ใน rate มันโหดมากผมนะโหดแบบขิงจริงๆอ่ะถึงจะออก4ดาวก็จริงนะแต่ว่า4ดาวที่มีมันเยอะไง มาดูสิ โอ้โห4ดาวจริงๆครับวัยรุ่น <laughs> คือจะขิงทำไมก็ไม่รู้นะแต่ว่า มันแทบจะออกยากมาก มาชิ้นแรกผมนะ2ดาวของซาคุผมไทย FF เกมมาสามีนั่นเองผม ชิ้นที่2นะจ๊ะนี่กันดั้มเอทกันดั้มมาร์คทูผมนะAU Design <laughs> ชิ้นที่3ผมนะ อันนี้นี่ผมว่าดีนะ กาฟิตกาอะไรสักอย่างนี่แหละ มา3เดือนผมนะ ปั้นเล่นดีไหมเนี่ย3ดาวผมนะโผล่มาละ เอ้ย แคมเฟอร์ผมแคมเฟอร์เฉยๆไม่ Amazing โอ้ย3ดาวอีกแล้วผม โอ้ดากอนกระนำนะ หลายคนน่าจะเต็มไปแล้วผมนะสำหรับตัวนี้ อุ้ย2ดาวอีกแล้ว ไฮโกจิ โอ้โห2ดาวอีกแล้วเยอะเกิน โอ้ยสี่ดาวสักอันนี้คือหายากๆผมนะเจนาเชอร์ผม3ดาวอีกแล้ว นี่น่าจะโผล่มาชิ้นสุดท้ายเลยมั้งเนี่ย โอ้ดากอนกันดั้มผมนะ อาวุธของดากอนกันดั้ม มาแล้วผมสี่ดาว
シャア、そうやって貴様は永遠に他人を見下すことしかしないんだ。ええ、貴様にはわかるまい。バカにして全ての決着をつける。ハムだ。
โอ้โห เป็นไง ไม่ธรรมดานะรอบนี้ตรงปกแถม5ดาวผมนะ ฟินคันแมว อย่างเท่ อันสุดท้ายพอดีผมนะ โอ้โห ในรอบหลายเดือนแล้วผมนะ กว่าจะตรงปกเนี่ย ถือว่าสุดจริงๆ <laughs> แต่ว่าเราซื้อเต็มหมดแล้วไง ไม่รู้ว่าเอามาอัพอะไรนะเนี่ย โอเคผมนะ เดี๋ยวเราจะไปส่องบรรยากาศภายในอีเวนต์ mission กันบ้างผมนะว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็นยังไงผมนะ แต่ว่าผมต้องขอพูดเรื่องของกันดั้ม Victory Hexa ก่อนนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาให้มาแค่ skill เดียวผมนะ ก็คือ skill ที่ติดอยู่กับส่วนแขนนะผม ซึ่ง skill นี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะบวกโล่ให้เราด้วยนะ <laughs> ก็คือเหมือนจะดีและก็ไม่ดีในเวลาเดียวกันนะผมนะ ประมาณนั้น แล้วก็ท่านี้ผมนะเป็นการใช้ Beam Saber เนี่ยโจมตีแบบ spin ไงผม แล้วก็พลังทำลายที่ระดับดีนะ แล้วก็ cooldown 30 วิ ประเด็นก็คือ ตัวละครตัวนี้ที่ผมได้มาผมยังไม่ได้อัพเยไง เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะโยก skill นี้ไปให้กับ ตัวอื่นใส่ไปก่อนผมนะ เรามาดูว่า skill มันหน้าตาเป็นยังไงผมนะ จัดไป และสำหรับตัวที่เราจะโยกมาใส่ผมนะ ก็คงหนีไม่พ้นตัวของBurning Gundam ผมนะ หรือคือ God Gundam เอง ซึ่งผมแปลกใจนะ ว่าทำไมมันใส่ตัวของโดมอนคัทแล้วไอ Active World Tag เนี่ย มันขึ้นแค่อันเดียวผมนะ อย่างอื่นไม่ขึ้นเลย เพราะงั้นถ้าไปใส่ตัวอื่นเนี่ยมันจะ work กว่านะ แต่ของโดมอนครับตัวนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะไปเหมาะกับชันนิ่งมากกว่านะ ว่าอย่างนั้นแหละ โอเค ใส่แขนกันนะผม รู้สึกว่าจะอยู่ภาคของ Victory วี Victory เนี่ยเนี่ย ใส่มา <laughs> แล้วก็อันนี้ผมจะแถมเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเราเพิ่งได้ skill ของเจ้าอันนี้มาไงไฮนิว น่าจะอยู่ที่ชา counter attack ครับผม นี่ไฮนิว ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ เอ้าอ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไฮนิว โอเค เดี๋ยว set skill ก่อนที่จะเอาไปนะ skill แรกขอเป็น skill ของ Victory ผม แล้วก็ Black Hat ของไฮนิวปิดท้ายเลย นี่เดี๋ยวก่อน Beam Saber ของ Burning แล้วกันผมนะ โอเค เอาละในเมื่อทีมของเราเนี่ยพร้อมแล้วผมนะ เราจะรอช้าอยู่เลยล่ะ แล้วก็จัดเลย <laughs> เอาละเราจะเอาเพื่อนไปสักคนละกันนะผมนะ คือ เราก็เลเวล200เหมือนกันได้ไง เราได้203คนผมนะ เดี๋ยวผมว่าเราเอาแบะไก่ตัวนี้ดูสิ จัดไป นี่ลดพลังเหลือแค่50,000เองนะ ก็ถือว่าดี มา auto ไป ก็มีแค่ท่าเดียวไง มาเบอร์นิ่งกันดั้มผมนะ ติดตัวของ <laughs> นิวเฉยๆก็ไม่มีเวอร์คามาผมนะแล้วก็แบ็คแฮกก็ถือว่าใช้ได้ มาโหลดฉากมาแล้วครับผม ก็เป็นด่านที่อยู่ในอวกาศนะ ก็ถือว่าดี มาดู skill ของไอเฮกซ่านก่อน ดูซิ skill โจมตี beam เนี่ยมีแค่แนวนะ ฟัน2ที นี่ดูไฮไลท์ดีกว่า เดี๋ยวบอสออกก่อน มันใช้ไปแล้วอันแนว โอ้โห อย่างเท่ โอ้ไม่ธรรมดา โอ้โห ต่อยเหมือนในซีรีส์เลยฮะ <laughs> ต่อยเหมือนในอนิเมะประมาณนั้นก็ดูเท่อยู่
シュラク隊の名を汚すような戦いはできない。
มาขอสับด้วยท่าไม่ตายเลย สับเข้าไปหนึ่งที มาสเตอร์จูเนียร์ผมนะทำงานละ แต่ว่า
お前と遊んでいる暇はない。
ใน map นี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าตัวละครเนี่ยมันป้องกันดีนะ defense ดี โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ผมนะ กด follow ไป เต็มไปละ maximum โอเคผมนะ ก็จบแล้วครับผมสำหรับรีวิวการเปิดตุ๊กตาของ New Gundam ธรรมดาผมเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะ เพราะว่าครั้งนี้ผมบอกเลยครับว่าตั้งแต่เล่นมาหลายเดือนเนี่ยกำลังจะตรงปกก็ครั้งนี้แหละถือว่าไม่ธรรมดาจริงโอเคสำหรับคนที่ต้องการจะเปิดตู้นี้ผมนะไม่ว่าคุณจะมีฮาโลชิปประมาณ150แต้ม300แต้มหรือมีเป็นแสนแสนแต้มเนี่ยทุกครั้งที่คุณเปิดผมคุณมีโอกาสได้เสมอนะอยู่ที่ดวงไงสำหรับวันนี้ก็คงไม่จะฝากผมนะก็ขอให้คนเนี่ยสนุกการเล่นเกมกันดั้ม Battle Gunpla Warfare ผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอ้โห ไอ้โลกมันเท่นะ
Right now, body song, making the body loud, tell me your rhythm, forget that song, rhythm.